ค่ะพี่น้องคะจากที่เป็นกระแสอยู่ดราม่าอยู่มือสองมือที่แล้วเนาะกระแสบ้าน วี พี
วี พี บ้านฮัก
อืม
วี พีอ่าที่เขาเป็นคู่จิ้นกันไงตอนนั้นน่ะ
อืม
แล้วเป็นแล้วก็เป็นแฟนกันด้วยใช่ไหม
แมน แล้วก
จากคู่จิ้นน่ะ
็อืม เป็นคู่จิ้นเป็นกระแสที่
อ่าแล้วมีกระแสว่ามีข่าวว่าเลิกกัน อ่า
แมน ว่าฝ่ายชายนะบ่ได้แบบว่านู่นนี่นั่นเนาะเขาก็
อืม อ่า
เป็นกระ
ที่คนบอกว่าผู้ชายเป็น แอล จี บี อะไรนั่นแหละภาษาภาษาในวงการเขาอะเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละอืม อันนี้ยายากับสมขอเว้าถึงนะคะ อันนี้จะเว้าแบบว่า อันนี้เลยครับแต่ว่าจะขออ่านโพสต์ของน้องวีนฤบดินทร์ก่อนพระเอกวีนฤบดินทร์ก็คือ
ค่ะ
ส่งท้ายครับ อยากฉลาดอ่านให้จบ อันดับแรกผมผมเองต้องขอขอบคุณทุกกำลังทุกกำลังใจจากทุกๆคน ทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ ผมเองน้อมรับทุกอย่างการที่ผมมายืนจุดนี้
อืม
ผมก็พัฒนาตัวเองให้เป็นวีที่ดีขึ้นจากคำติชมทั้งหลาย ถึงถึงผมอาจจะไม่ได้ดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองให้ดีอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน
อืม
ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง สิ่งที่ผมค่อยๆพัฒนาตัวเอง มันจะต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และและในวันนั้นผมคงจะมีคนเห็นค่าในตัวผมมากกว่านี้ ผมถึงไม่อยากออกมาแก้ตัวอะไรและน้อมรับคำติคำด่าติชมด้วยใจจริง
อืม อ๋อ เหมือนว่าจากเรื่องที่เกิดมาน้องวียังไม่ออกมา
ค่ะ
เพิ่งจะออกมาโพสต์
ใช่ใช
โพ่สต์นี้ยาวเหยียดเลยใช่ไหมอ่าอ่าอ่าต่อเลยค่ะ
ใช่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  อันดับต่อมาอย่ามาจำกัดว่าผมต้องเป็นเพศอะไร
อืม
และต้องคบกับเพศไหน
อื ม
ผมเองถ้าให้พูดตามตรง เวลาผมเจอผู้หญิงสวยผมก็ชอบ เจอผู้ชายหล่อผมก็ชอบแต่ความชอบของผมมันไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นเพศอะไร
อืม อืม อืม
ไม่มองคนและขีดจำกัดเรื่องเพศ
อืม
ยุคนี้เขาไม่มาจำกัดเรื่องเพศกันแล้วครับ
อ่า
วันหนึ่งผมอาจจะมีเมีย มีลูกสร้างครอบครัวจริง
อ่า
ๆ ก็ได้หรือวันหนึ่งผมอาจจะกลายไปเป็นอาอาจจะกลายได้เป็นแฟนกับ
อ่า แฟน
แอล จี บี ทีก็ได้
อ่า
จริงอยู่คนเราชอบกันที่ภายนอกกันทั้งนั้น
อ่าอ่า
แต่สุดท้ายพอได้เรียนรู้จักกันจริง ๆ
อืม
ตัวที่ตัดสินว่าไปกันได้ไหม มันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตา แต่มันคือนิสัย ความคิดอ่านทัศนคติ เพราะฉะนั้นผมไม่ผมไม่ใช่เพศหญิงหรือชาย
อืม อืม
ผมคือเพศวี ผมคือตัวผมเอง
อ่า
และขอถ้าและขอถ้าหากรักและเมตตาผม ให้รักที่ตัวตนของผม อย่ามารักเพราะผมคือเพศนี้
อืม
หรือเพศไหนสำคัญมากแฮชแท็กอย่าเหยียดเพศอ่ะ
อ่า อย่าเหยียดเพศอืม เขาพูดถูกนะ
จริงเพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าสมัยนี้สมัยนี้การที่เอ่อคนเรามันมีหลากหลายเพศมากตอนนี้เป็น
อ่า อืม
แอล จี บีที
มันเลอะมันเปิดแล้วไงเปิดโลกกว้างแล้ว
คิว พลัสแล้วตอนนี้ ใช่ อย่างยาย่าเนี่ยยาย่าก็ยอมรับว่ายาย่าก็เป็น แอล จี บี ที เนาะก็เลยต้องก็เลยบอกว่ามีเพื่อนทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่
มีตั้งแต่ผู้หญิงคบกับผู้หญิงผู้เอ่อ อ่าสาวประเภทสองเนี่ยคบกับทอม
อ่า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 เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวนี้
อ่าเยอะแยะไปหมดเลยทอมท้องก็มี
อ่าอ่าอ่า
คน ก็คือเขารักกันคือคือแบบไม่จำกัดใครผมยาวแบบยาย่าเนี่ยก็มีแล้วคบกันเองก็มี
อ่า
เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่อ่า
แล้วก็ผู้ชายผู้ชายที่เป็นเกย์ก็คือเขาคบกันก็มีเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้คือคุณวีน่ะพูดถูกว่าแฮชแท็กว่าจะเหยียดเพศอ่ะยังไม่จบค่ะชาวกุ๊ก
เยอะ อ่าพูดถูก อ่า เออ
อ่ะสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะความสัมพันธ์อะไรแบบไหนก็ตาม ให้จำไว้ว่าคนอย่างผมไม่เคยล้อเล่นกับใคร ในโอกาสนั้นช่วงเวลานั้น ผมเองก็ทุ่มเทจริงใจแบบไม่เผื่อใจเหมือนกัน การที่ผมการที่ผมจบกับน้องไม่ใช่ผมไม่เสียใจ ผมก็เสียใจไม่น้อย
อืม
เพราะช่วงเวลาที่เรามีกันมันมีสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่แย่ แค่สุดท้ายวันนี้ผมมองภาพในอนาคตไม่ออกกับน้องจริง ๆ ผมก็ไม่อยากทำลายอนาคตเขา
อืม
อยากให้เขาได้เจอคนที่ดี เพราะน้องเองอายุยังน้อยโอกาสยังมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เหมาะสมกับเขามากกว่าผม
อ่า
เราอาจจะไปต่อกันในแบบในแบบแฟนไม่ได้ แต่ผมบอก
อ่า บอกไว้ตรงนี้เลยว่าผม
อ่า อ่า
ยังรักและเอ็นดูน้องเสมอ
อ่า
อื ม
อ่ะขอบคุณคนที่ด่าเอาให้จบเลยเนาะ
อ่าอ่าเอาให้จบเลย
ขอบคุณคนที่ด่าคนที่ลงคลิป
อ่า
เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ตัวเอง ให้ผมรู้ตัวเองรู้ว่าใครคิดยังไงกับผม ใครที่ซ้ำเติม
อืม
ผมให้อภัยครับ ชีวิตคนเราไม่ได้มีวันเดียวนะ
อืม
ไม่มีประโยชน์ที่จะตอบโต้กับคนที่ไม่ได้รักเรา
อ่า
คนที่มีค่ากับเราคือคนที่เข้าใจเรา ไม่ต้องมากก็ได้
ใช่ อืม
มีน้อยแต่รักเราก็พอ
อ่า
ทุกอย่างจบแล้วต่อจากนี้ผมจะกลับมาใช้ชีวิตของผมปกติ
ปกติอ่า
แต่เข้มแข็งมากขึ้นมีสติมากขึ้น ขอให้มีแต่สิ่งดีๆที่อยู่กับผมและกำลังเข้ามานะครับ เพราะนี่คือวีนฤบดินทร์นี
วีนบดินทร์อืม่ ก็นั่นแหละที่ออกมาโพสต์ยาวอย่างนี้ก็มีคนด่าไงด่าเยอะว่าทำไมไม่ออกมาปกป้องผู้หญิงไม่ออกมาพูดมีแต่ผู้หญิงออกมาพูดอย่างเดียวเออเห็นผู้หญิงร้องไห้เห็นอะไรนู่นนี่มีแต่ฝ่ายหญิงออกมาอะไรอย่างนี้เออก็เลยโดนโจมตีไงแล้วเขาก็เลยออกมาโพสต์ยาวเลยว่าให้เออเข้าใจในตัวตนให้รักในตัวตนเขา
อ่า อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ จากเหตุการณ์ในวันนั้นเนาะที่
อืม
น้อง น้องผู้หญิงเนาะได้ออกมาที่กอดพี่แอนเนาะกอดพี่แอนนะครับเป็นคลิปที่คือในเป็นไวรัลเลยวัน
อ่ะก็พี่เอร้องไห้เห็นอยู่เห็นเห็นคลิปอยู่วันนั้นน่ะอ่ะ
คือทุกคนก็คืออยากรู้ว่าน้องเป็นอะไร
อืม
ซึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งก็คือเป็นกระแสแบบข้ามคืนเลยตื่นเช้ามาคือโอ้โหคลิปนี้คือคลิปอะไร
อ่าเขาเขาไปส่องดูไงว่าน้องคนนี้เป็นใครนะทำไมถึงร้องไห้ก่อนแล้วก็ปลอบปลอบกันเออทำไมถึงปลอบทำไมถึงไอ้นี่กันไงมันก็เลยเป็นกระแสมาตั้งแต่วันนั้นแหละวันปิดวงไหม
อ่า ค่ะค่ะ คือน้องปัมมี่เนาะ อืม อืม นั่นแหละอืม วันปิดวงวันปิดวงของใจเกินร้อยเอ้ยวันกินเลี้ยง
อ่า นั่นแหละ กินเลี้ยงก่อนเนาะ
วันกินเลี้ยงใจเกินร้อยอีกวันหนึ่งหลังจากวันปิดวง
อืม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  อ๋อ
ก็คือ เอ่อทางด้านวีนฤบดินทร์ก็เพิ่งจะออกมาชี้แจงเนาะได้ออกมาโพสต์ยาวเลยตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่มีเหตุ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเนาะอืม
ซึ่งตัวเราเน่ะเข้าใจทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเรื่องแบบนี้เขาเรียกว่าเรื่องของคนสองคนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องคนสองคนถ้ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
ก็ถูกแล้วดีกว่าจะให้ทั้งสองฝ่ายอ่ะยิ่งยื้อกันไว้ก็จะยิ่งก็จะยิ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
อยู่ อยู่ ไม่มีความสุข
ใช่เจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายเปล่าๆ
เจ็บ ใช่
อันเนี้ยถูกแล้วที่
อืม
ตอนเนี้ยคุณวีเขาก็พูดถูกว่า ตอนเนี้ยมันไม่มีใครพูดถึงเรื่องเพศกันแล้วนะ
ใช่
อนาคตคุณวีเขาอาจจะอยากมีครอบครัวก็ได้
อืม
อะถูกต้องไหมบางทีอย่างพี่อย่างอย่างตัวยาย่าอย่างพี่เนี่ยกุ๊กเห็นผู้หญิงสวยๆพี่ก็ชอบนะ
อ่าแต่อ่าแต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้น้องมาฝากอนาคตกับเขาเหมือนว่าเขายังมองอนาคตไม่ไม่นี่
ชอบมองนะอ่ะก็สวยดี ใช่หมายถึงอ่าหมายถึงว่าเขาน่ะโทษตัวเขาเองด้วยซ้ำว่า
อ่า โทษกับเขาเองด้วยซ้ำ
ว่าเขาอาจจะยังไม่ยังไม่ดีพอยังดูแลน้องไม่ได้ก็คือ
ดูแลน้องไม่ดีใช่ไหมเออเออ ประมาณนั้น
อนาคตตอนเนี้ยคืออยากให้หยุดความสัมพันธ์กันไว้ก่อนก็จะดีกว่าเพราะว่า
อืม ใช่เพราะว่าน้องก็อายุยังน้อยอืม
น้องยังยังน้อยอ่ะฮะเขาก็อยากโฟกัสให้ใช้ชีวิตของเขาให้ดีกว่านี้
อืม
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 คือเขาไม่ได้เป็นอะไร เขาไม่ได้เป็นเพศไหนเลย เขาเป็นตัววีนี่แหละเป็นวีนฤบดินทร์นี่แหีละเขาเจอผู้หญิงสวยๆเขาก็ชอบนะ
อืม ว อ่า
แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะมีแฟน
อ่า
แอล จี บี ที แอล จี บี ทีก็ได้
อ่า
ก็ไม่รู้ก็ไม่แน่
ผู้หญิงก็ชอบได้ผู้ชายก็ชอบก็แล้วแต่ความชอบของเราไง
ใช่ก็คือ พี่ว่านะตัวยาย่าคิดว่าตัวพี่นะคิดว่า เขาอยู่กับใครแล้วเขาสบายใจเขาจะอยู่กับคนนั้น
เออเออเขาจะอยู่
หมายความว่าตอนนี้เขายังจะไม่พร้อมที่จะมีใครจริง ๆ ในชีวิตหรอก จนกว่าเขาจะเจอคนที่เข้าใจในตัวตนเขาจริงๆ
ใช่ใช่
เพราะว่าอนาคตยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร ถูกไหมเหมือนพี่อย่างเงี้ยเหมือนหลายๆคนจะคิดแบบนี้นะคนที่เป็น
ถูก
แอล จี บี ที คิว หรือว่าคนที่มีเพศทางเลือกหลายๆคนในปัจจุบันนี้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ที่ไม่ใช่แบบว่าเอ่อรักหญิงรักชายอะไรอย่างเงี้ย มันประมาณแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครอ่ะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเออเราอ่ะ เราพร้อมกับที่จะแบบกับคนนี้หรือยังอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเราแบบทุ่มเทเกินไปบางครั้งอนาคตอาจจะผิดหวังก็ได้
คิดว่า
ยอมยอมยอมเจ็บแต่จบซะวันนี้จะจะดีกว่าอันเนี้ยน่าจะหมายถึงประมาณนี้
ถ้าถ้าถ้าคนเราเนาะมันอยู่ด้วยกันแบบว่าจนมีลูกมีอะไรบางคู่บาง่คู่มันก็ยังเลิกกันได้เลย่เออ
ใช ใช อันเนี้ยอันเนี้ยต้องต้องบอกว่าต้องถือ อันนี้ต้องชื่นชมทั้งคู่
อ่า
ที่ที่จะกล้า ที่จะกล้าใช่ใช่เพราะว่าคือฝากกระแสบ้านฮักเลยนะ
ก็ตัดสินใจในวันนี้นั่นแหละ อ
บ้านืฮักอ่า
ม
พี วี วี พีเนาะอืมอืม
วีพี อ่าอ่า
วีพี
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าฝากกระแสเลยเพราะว่า เอ่อให้มองที่ผลงาน ซึ่งยังไงก็ทุกผลงานน้องก็คือแบบเขาเขาแบบไม่อยากให้แบบ
ให้โฟกัสที่งานอ่าให้โฟกัสที่งานต่อไปนี้ก็คือแบบว่าโฟกัสที่ตัวน้องให้รักที่ตัวน้องน้องวีคนเดิมนี่แหละอืม
ให้ไปมากกว่านี้อ่าให้ให้ ใช่ ใช่ ใช่ให้รักที่ตัววี ให้เป็นวีคนเดิม แล้วก็เป็นน้องผู้หญิงคนเดิม
ใช่
อ่า
ใช่น้องปาล์มคนเดิมใช่ไหม
ใช่ น้องปามี่อืม
อืมอืมนั่นเลยค่ะ
นั่นแหละพี่น้องค่ะ ก็คือ อันนี้เราเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย แล้วก็คือเข้าใจมากเลย ยิ่งยิ่งมาพูดเกี่ยวกัน
อืม
เกี่ยวกับว่าอย่าเหยียดเพศเนี่ยยาย่าค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแล้วยุคปัจจุบันนี้ก็คืออย่างที่บอกกันเขารณรงค์กันยิ่งกว่าเนาะกันกับการที่
อ่าอ่า ใช่ใช่
เออเขาเรียกว่า ความเท่าเทียมทางเพศ หรือสมรสเท่าเทีย่มใดๆก็แล้วแต่ก็คือเราจะไม่มีการเหยียดเพศกันแล้ว
ใช
ทุกคนเสมอกันเสมอภาคกันทั่วโลกอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็คือพี่ยาย่าแล้วก็สาวกุ๊กเขมราชก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องวีนฤบดินทร์ด้วยนะคะที่วันนี้พี่ยาย่าได้ขออนุญาตนำโพสต์ของน้องวีนะมาอ่านมาอ่านแล้วก็ได้แชร์ได้แชร์ความรู้สึกแชร์ประสบการณ์จากตรงตัวเองเลยเพราะว่าอันนี้พี่ยาย่าเข้าใจดีได้ดีเลยว่าน้องวีนฤบดินทร์รู้สึกยังไงอันนี้ก็ต้องขออนุญาตแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะก็พัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปในวงการหมอลำก็คืออย่างน้อยก็ยังมีแฟนคลับยังมีบ้านฮักที่ยังรักน้องวีนฤบดินทร์อยู่
ใช่แล้ว ชาวกุ๊กเขมราช แชร์ความรู้สึก อ่าอ่าอ่า เข้าใจ อืม นั่นแหละ
แล้วก็เราจะรอติดตามผลงานของน้องอ่ะสุดท้ายนะคะพี่ยาย่าพาเพลินค่ะ
ภาษากุ๊กเขมราฐ
ค่ะก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี